วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์บานาน่าก็เลยอยากทำคลิปที่มันมีความหมายสักหน่อย เพราะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นปีที่เราคบกันมาได้ สิบ ปีแล้วเราเริ่มคบกันตั้งแต่วันที่
เพราะ
ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสิบห้าเราก็เลยถือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบที่เราตกลงเป็นแฟนกันอีกไม่กี่เดือนแล้วแต่ก็ขอเคลมก่อนนะพอย้อนกลับไปมันก็ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเราจะได้แต่งงานมาอยู่ด้วยกันเหมือนอย่างตอนเนี้ยเราน่ะชอบคุยกันเรื่องนี้บ่อยๆว่าเหมือนฝันเลยนะที่เราได้มาอยู่ด้วยกันเพราะเราสองคนก็ไม่เคยคิดเคยฝันเลยค่ะว่าจะมีคู่ชีวิตเป็นชาวต่างชาติจากว่าเมื่อก่อนอาริฟเขาเป็นคนขี้อายแล้วก็ขาดความมั่นใจมากไม่กล้าคุยไม่กล้ามองหน้าผู้หญิงด้วยซ้ำขนาดไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ยังไม่กล้าไปเลยใช้น้องไปซื้อให้อ่ะเพราะปู่กับแม่ย่าก็เกือบจะได้พาเขาไปหาหมอจิตเวชแล้วนะเอาจริงๆถ้ามาพูดตอนนี้ก็คงจะไม่มีใครเชื่อ
เรา อีก นะ บ่อย อืม เนื่อง ขนาด ต้อง ค่ะ
ส่วนตัวกล้วยนั้นก็เป็นคนที่กลัวต่างชาติมากโดยเฉพาะฝรั่งเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เจอฝรั่งนี่ก็แทบวิ่งหนีเลยค่ะกลัวเขาจะมาคุยด้วยเพราะฉะนั้นการมีสามีต่างชาติสำหรับกล้วยก็จะเท่ากับศูนย์แต่ถึงจะไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยฉันก็ได้เกรดสี่เลยนะบอกตรงๆขอขิงหน่อยเนื้อคู่กันแล้วก็ยังไม่แคล้วกันถึงจะอยู่สุดล้าฟ้าไกลฉันก็จะไปอยู่เคียงข้างเธอนะไอ้เต้าอาลิฟสุดน่ารักของพี่กล้วยการมีสามีที่เด็กกว่าถึงห้าปีเนี่ยก็ยิ่งไม่มีในความคิดของกล้วยเลยอะไรที่ไม่ชอบไม่อยากได้ตรูก็ได้มาหมดเลยเนาะมาค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบว่าเราเจอกันได้ยังไงเริ่มจากบานาน่าก็เป็นหญิงสาวมั่นหน้าธรรมดาทั่วไปที่หวังอยู่ในใจว่าฉันจะได้เจอกับเจ้าชายเทพบุตรสุดหล่อมาเป็นสามีในสักวันแต่ถึงแม้ฉันจะส่องกระจกก็บอกตัวเองว่าฉันคือคนสวยที่สุดแต่ก็ต้องมาสะดุดให้กับ
เพราะ เจอ กลัว เพราะ แต่ เหนือ ถึง ฉัน ยิ่ง เนี่ย อะไร มา เริ่มจาก ที่ แล้ว สุด
Thailand Beauty Standard อยู่ดีหวังชักลิบหลี่จริงๆเลยเพราะฉะนั้นพอฉันเรียนจบฉันก็ออกหางานทำเหมือนคนทั่วไปตอนแรกฉันก็เป็นสาวกรุงเทพแต่มันก็มีเหตุให้ฉันได้ย้ายไปหัวหินเป็นโปรเจกต์ชั่วคราวทำเสร็จแล้วก็กลับเข้ากรุงต่อเนื่องจากหัวหินเป็นถิ่นมีหอยไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวทำงานเสร็จวันหยุดก็ออกหาเลาะสิจะรออะไรพอเลาะไปเลาะมามันก็ดูเหมือนว่าจะชอบมีฝรั่งเขามาถามทางฉันตลอดวิ่งหนีก็ไม่ทันเพราะหัวหินนั้นมันก็มีแต่ต่างชาติเต็มไปหมดเขาถามมาทีเนี้ยฉันก็อึกอักสิเพราะว่าไม่รู้จะตอบเขาไปยังไงก็เลยตอบไปว่า
ความ เพราะ ตอน แต่ ซึ่ง ทำ เนื้อ เอ้ย พอทำ อี จะ จะ เพราะ พอ ก็ ก็เลย
I don't know I don't know คำเล็กๆน้อยๆ
พวก
snake snake fish fish แบบเนี้ยฉันก็พอพูดได้อยู่นะเพราะว่าตอนเรียนฉันก็ได้เกรด
เพราะ
D เกรด C อยู่แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะสิงงมากเวลาออกไปเที่ยวเกือบจะทุกครั้งเลยจะต้องมีฝรั่งเขามาถามทางฉันตลอดฉันงงแล้วก็ทนไม่ไหวเลยบ่นกับเพื่อนไปทำไมกูโง่จังโว้ยอยากคุยกับเขาได้อยากช่วยเขาได้จัง
แต่ คือง เวลา ก็ จน ก็เลย ว่า อยาก เพื่อน
ก็เลยแนะนำให้เล่นแอปคุยกับคนต่างชาติสิช่วยได้นะคือแอปเหมียวแชทตอนนี้ไม่มีแอปนั้นแล้วนะคะไม่ต้องไปตามหาเด้อรออะไรล่ะบานาน่าก็เลยลองโหลดมาเล่นมันเป็นแอปที่สามารถกดเพิ่มเพื่อนได้บานาน่าก็เลยกด
มัน มัน แต่ จะ ซึ่ง ไป
add มั่วไปเลยค่ะใครก็กดด้วยต้องการแค่ฝึกภาษาแต่สิ่งที่ได้มาคืองูใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มบางทีก็เป็นงูเขียวไซส์เล็กนิดเดียวเองแต่
เจอ เหตุ แต่ บาง มีแต่
scam ทั้งนั้น
ตัด
ภาพมาที่ฝั่งอารีหนุ่มน้อยที่รอคอยความรักแต่ก็ต้องอกหักเพราะไม่กล้าทักสาวจนเพื่อนๆต้องเข้ามาช่วยเหลือเป็นแม่สื่อพ่อสื่อให้อาริฟก็ได้ไปนัดบอดตามสถานที่แล้วก็เวลาที่กำหนดถึงสองครั้งสองคราแต่บรรดาสาวๆก็ต่างพูดว่าดูดีนะแต่คุณน่ะไม่มีเสน่ห์ไม่มีคารมคมคายให้ฉันต้องเดียวดายพูดอยู่คนเดียวคือคุณไม่ยอมพูดเลยอะเสียเวลาโว้ยเบื่อจบแยกย้าย
หนุ่ม จน ซึ่ง แต่ คุณ ไม่ ทำ ก็ เสีย
สุดท้ายเพื่อนก็เลยบอกให้อาริฟโหลดแอปมาเล่นเถอะถ้าการคุยกับสาวๆต่อหน้ามันยากขนาดนี้งั้นก็ลองคุยในแอปดู และแน่นอนว่าแอปนั้นก็คือแอปเดียวกับบานาน่าเนื่องจากบานาน่าก็ add เพื่อนมั่วอยู่แล้ว ก็เลย add อาริฟไปด้วย ระหว่างนั้นบานาน่าก็ดูงูเพลินไปเลยอะตรงข้ามกับอาริฟเพราะถึงแม้ว่าเขาจะมาเล่นแอปขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าสาวๆจะมาคุยด้วยอยู่ดี ทักไปหาใครเขาก็ไม่ตอบกลับ อาริฟบอกว่ากล้วยคือผู้หญิงคนแรกที่ตอบกลับเขาเลยนะ <laughs> น่าสงสารมาก พวกเราก็เลยได้เริ่มคุยกันค่ะ โดยใช้ Google Translate เป็นตัวช่วย ซึ่งอาริฟก็เป็นคนเดียวที่ไม่ยอมส่งงูมาให้กล้วยดู พูดจริงนะ เกือบบล็อกไปแล้ว เพราะไม่ยอมส่งงูมาให้ดูนี่แหละอ่ะล้อเล่น ตอนแรกกล้วยก็ไม่ได้คบเขาเพราะเขาหล่อนะคะ คือรูปในโซเชียลที่เขาลงน่ะมันไม่ได้เลย ตอนนั้นกล้วยก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปไม่ขึ้น ปกติคนเรามันจะต้องถ่ายรูปตัวเองให้ดูดีกว่าตัวจริงสิ ก็คือบานาน่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานไง ผ่านมากี่แอปกว่าจะได้ลงหน้าเนียนยิ่งกว่าตูดเด็ก แต่อาริฟดูสิ สภาพ มีคนบอกว่าต้องดูรูปตอนเผลอนั่นแหละก็คือตัวจริงกล้วยก็เลยคิดว่าตัวจริงเขาจะต้องไม่หล่อแบบรูปนี้แน่ๆเลย ขนาดคุยกันในวิดีโอคอลยังจะพยายามปิดหน้าปิดตาและอยู่ในที่มืด โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น คุยกันไปมาผ่านโซเชียลครบ เจ็ด เดือน อาริฟก็ตัดสินใจบินมาหาบานาน่าที่ไทยเป็นครั้งแรก และนี่ก็เป็นการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกของเขาเช่นกัน แล้วก็เป็นการไปสนามบินครั้งแรกของบานาน่าด้วย ซึ่งเหตุการณ์เจอกันตัวเป็นๆครั้งแรกของเรา นี่เอาไปทำเป็นฉากหนังได้เลยนะจำไม่เคยลืม เนื่องจากกล้วยไม่เคยไปสนามบินเลยไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปรอรับอาริฟชั้นไหน อาริฟเขาจะต้องออกมาที่ชั้นสองใช่ไหมแต่ตัวกล้วยน่ะก็อยู่ชั้นสี่เรามานั่งรถทัวร์จากหัวหินมาเขาไปจอดชั้นนั้น โอ้ยบันนอกเข้ากรุงก็วิ่งวุ่นเดินหากันไม่เจอสักที จนกล้วยรู้ว่าจะต้องลงไปที่ชั้นสองแล้วกล้วยน่ะก็เห็นอาริฟก่อน แล้วคือแบบความหล่อของเขามันเปล่งประกายมากตอนนั้น ทั้งขาวทั้งสูงหุ่นดีมากจมูกโด่งหน้าเล็กนิดเดียว โอ้ยตอนนั้นทั้งตะลึงทั้งตื่นเต้นบานาน่าทำตัวไม่ถูกก็เลยวิ่งไปหลบที่หลังเสา ระหว่างนั้นอาริฟก็เดินวนไปวนมา แล้วส่งข้อความมาว่า Where are you คุณอยู่ไหน แต่ระหว่างนั้นที่บานาน่าหลบอยู่หลังเสาบานาน่าก็กลัวมากในใจก็คิดว่าเขาหล่อขนาดนี้แล้วเขาจะชอบฉันได้ยังไง ถึงบานาน่าจะมั่นหน้ามากแค่ไหนแต่เจอเหตุการณ์นี้ไป ความมั่นใจเท่ากับศูนย์ตอนนั้นนะเหตุการณ์มันคับขันมากก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนสนิทที่คอยเอาใจช่วยแล้วก็คอย standby อยู่เฮ้ยมึงกูเจอมันแล้วแต่มันหล่อมากกูกลัวว่าถ้าไปเจอมันแล้วมันไม่ชอบกูจะทำไงวะเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาถึงขั้นนี้มึงจะกลัวอะไรจัดไปอย่าให้เสียไปเจอมันบัดเดียวนี้โอเคบานาน่าได้กำลังใจมาจากเพื่อนแล้วก็เลยรวบรวมความกล้าออกไปเจอหน้าอารีฟพอเดินเข้าไปใกล้ๆอาริฟก็ยังมองไม่เห็นบานาน่าอยู่ดีสายตาของเขาน่ะมองข้ามหัวบานาน่าไปเขาจำเราไม่ได้หรือว่าเราตัวเตี้ยเกินก็ไม่รู้สินะอาริฟมองไม่เห็นบานาน่าสักทีบานาน่าก็เลยตัดสินใจตะโกนออกไปว่า อารีบอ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 ารีบพอตะโกนเสร็จบานาน่าก็หูดับตัวแข็งไปเลยเพราะว่าอารีฟเทพบุตรสุดหล่อก็ได้มองเห็นฉันแล้วก็ได้เดินมาหาฉันแล้วบานาน่าก็ได้แต่ยืนนิ่งให้เขาเดินมากอดทั้งที่คุยกันก่อนแล้วว่าถ้าได้เจอกันฉันจะวิ่งแล้วก็กระโดดไปจุ๊บเธอเลยเหมือนในหนังอ่ะพอได้มานั่งคุยกันดีๆอารีฟก็บอกว่าตอนแรกที่มองไม่เห็นกล้วยน่ะก็เพราะว่าเขามัวแต่มองหาผู้หญิงตัวอ้วนๆอยู่เพราะว่ากล้วยบอกเขาว่าตัวจริงน่ะกล้วยอ้วนนะแต่ตอนนั้นเขาก็บอกว่ากล้วยไม่อ้วนเลยตอนนั้นน่ะกล้วยหนักหกสิบแปดสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอารีฟหนักหกสิบห้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนี่มันหลักกิโลกับเสาไฟฟ้าชัดๆแล้วเขาก็บอกว่ากล้วยเป็นผู้หญิงที่สวยมากหน้ากลมๆจมูกน้อยๆปากอวบอิ่มใบหน้าจิ้มลิ้มน่ารักที่สุดใบหน้าแบบนี้ที่ตุรกีไม่มีนะเป็น rare item อาริฟบอกพอบานาน่าได้ฟังแบบนี้จากตอนแรกที่มั่นหน้าอยู่แล้วตอนนี้ก็ยิ่งมั่นหน้าหนักกว่าเดิม <laughs> ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งความสวยของฉันได้ฉันคือผู้หญิงที่สวยแล้วก็โชคดีที่สุด <laughs> จากนั้นเราก็คบหากันสามปีโดยอาริฟมาหากล้วยที่ไทยสองครั้งแล้วกล้วยก็ไปเที่ยวตุรกีหนึ่งครั้งในระยะเวลาสามปีเนี่ยเราก็ได้เจอกันสามครั้งนะคะกล้วยถึงตัดสินใจหนีตามอาริฟมาอยู่ตุรกีซึ่งตอนนี้เราก็แต่งงานอยู่ด้วยกันมาครบเจ็ดปีแล้วนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า หนึ่ง Beauty Standard ไทยไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลโลก สอง อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวยให้ลองไปต่างประเทศดูก่อน สาม อย่าตัดสินคนจากรูปภาพให้ลองไปเจอตัวจริงเขาก่อนและ สี่ อย่าเพิ่งคิดว่าเขาจะไม่ชอบเราให้ลองเขาไปคุยดูเขาอาจจะชอบของแปลกของ rare item ประมาณนี้แล้วมันก็มีเรื่องแปลกค่ะก็คือตั้งแต่บานาน่าได้เจอกับอารีเวลาออกไปเดินเที่ยวเล่นก็ไม่เคยเจอฝรั่งมาถามทางอีกเลยงงไหมหรือว่ากำลังมีใครบางคนควบคุมเราอยู่เขาอาจจะเป็นพระเจ้าหรือผู้สร้างอันเนี้ยฉันก็ไม่แน่ใจแต่มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆสรุปสุดท้ายบานาน่าก็พูดภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องไม่ได้อยู่ดีเพราะภาษาที่เราใช้พูดคุยกันก็มีแต่เราเท่านั้นที่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงฉันก็รักเธอนะจุ๊บๆสุดท้ายนี้บานาน่าก็ขออวยพรให้ทุกคนที่กำลังตามหาความรักได้เจอความรักที่ดีแล้วก็จริงใจอะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าฝืนเดินหน้าหาใหม่เป็นกำลังใจให้นะสำหรับวันนี้บานาน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ